วันนี้แปลผิดแปลถูกนะฮะขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้นะฮะโอ้ผมอีกแล้วนะครับ JNB Gaming นะฮะวันนี้นะฮะทางค่าย VMate นะฮะเขาได้มีการอัปเดตคืออัปเดตครั้งนี้นะครับจะมียศที่ใหญ่ขึ้นนะฮะของในแต่ละเซิร์ฟคือยศจักรพรรดินะฮะเราเขาจะให้แต่ละเซิร์ฟเนี่ยมาตีกันนะฮะให้แต่ละเซิร์ฟมาตีกันเพื่อหาองค์จักรพรรดิเพียงหนึ่งเดียวของแต่ละโซนนะฮะซึ่งการตีของแต่ละแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือเราสามารถเข้าร่วมได้ทุกเซิร์ฟเวอร์นะฮะในโซนนั้นๆนะฮะพระราชาอาจจะเข้าร่วมได้เฉพาะกิลที่เป็นกิลของพระราชาเซิร์ฟนั้นๆนะฮะห้าสิบคนนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับน่าจะเข้าเข้าร่วมได้แค่ clan ละห้าสิบคนนะฮะการโจมตีปราสาทซาบักนะฮะจะมีสามขั้นตอนด้วยกันนะฮะคือขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะโจมตีรอบนอกของเมืองนะฮะขั้นตอนที่สองคือโจมตียึดธงเสาด้านในนะฮะขั้นที่สามคือโจมตียึดปราสาทซาบักนะฮะนี่นะครับนี่นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะอ่าที่เราจะต้องตีก็คือเราต้องตีรอบนอกก่อนนะครับตีรอบนอกเนี่ยมันจะมีประตูทั้งหมดสอง สี่ หก แปด แปดประตูนะฮะเราต้องเลือกว่าเราจะตีประตูไหนนะฮะประตูใดประตูหนึ่งนะฮะซึ่งแต่ละประตูเนี่ยมันจะมีผลต่อการเข้าไปตีประตูที่สองและประตูสุดท้ายนะฮะเสาสุดท้ายนะครับอ่าเราต้องยึดธงด้านรอบนอกให้ได้หนึ่งธงก่อนนะฮะคนที่มีคนที่ยึดธงรอบนอกได้เนี่ยถึงจะมีสิทธิ์เข้าไปยึดธงด้านในนะฮะนี่นะครับเสานี้นะเราจะต้องเข้าไปยึดเสานี้ให้ได้นะฮะซึ่งเราถ้าเราเข้าไปยึดเสาได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าไปยึดธงต่อไปเสาต่อไปได้นะครับเข้าไปเรื่อยจนกว่าจะไปถึงปราสาทซาบักนะฮะในตัวปราสาทนะฮะคือกิลที่เข้ามาเนี่ยครับเราสามารถยึดหินได้เพียงหนึ่งก้อนนะฮะยึดธงได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถยึดได้สองถึงสามอันนะฮะหนึ่งกิลต่อหนึ่งธงเท่านั้นนะครับไม่สามารถยึดได้หลายธงนะครับหรือถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเรายึดได้แล้วหนึ่งเสานะฮะพอเวลาเราไปเจอกิลที่เป็นอาลีกับเรานะฮะเราสามารถไปตีเสามันได้นะฮะแล้วก็แย่งเสาเข้ามาแต่ของเสาของเราจะเสียไปนะฮะถ้าเราอยากได้เสามันปุ๊บเราตีมันปุ๊บเราจะได้เสาของมันแล้วก็ศัตรูเราจะไม่มีเสานะฮะแล้วเสาที่เราเคยตีมาก่อนในนี้จะเป็นเสาที่ว่างนะครับรอคนอื่นมาตีนั่นเองนะครับหลังจากที่เรายึดเสาด้านนอกเสร็จนะฮะเราก็จะเข้ามาสู่เฟสที่สองนะครับเฟสที่สองเนี่ยจะให้เรายึดเสาด้านในเสาด้านในจะเหลือเพียงสี่เสานะครับมันจะตีกันทั้งหมดสามสัปดาห์นะฮะอาทิตย์แรกเนี่ยตีตีแค่แปดด้านนอกนะฮะพอหลังจากอาทิตย์ก่อนสมมุติว่าอาทิตย์ที่หนึ่งนะฮะมีแปดกิวนะฮะตีเสาด้านนอกสำเร็จนะครับตีเสาด้านนอกแปด แปดเสาสำเร็จปุ๊บเนี่ยอีกแปดกิวที่ตีเสาสำเร็จจะมีโอกาสเข้ามาตีได้สี่เสานะฮะเข้ามาตีสี่เสาที่เหลือนะครับแคนอื่นที่ไม่ได้เป็นเจ้าของเสาแปดเสาข้างนอกจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาตีเสาสี่เสานี้นะฮะจะให้แปดแคนที่เป็นผู้ยึดเสาเท่านั้นเข้ามาตีเสานะฮะจะมีเวลาหนึ่งชั่วโมงต่อวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์หนึ่งชั่วโมงนะฮะมีเวลาให้หนึ่งชั่วโมงให้เราเข้ามายึดเสายึดยึดสำเร็จปุ๊บอาทิตย์ต่อไปเรามาตีเสาสี่เตะที่สองนะฮะเข้าใจไหมฮะอาทิตย์แรกตีแปดอาทิตย์ต่อมามาตีสี่ถ้าเรายึดสี่ได้เราถึงจะมีโอกาสเข้าไปตีเสากลางนะครับหลังจากที่เราจบ stage ที่สองนะฮะ มีสี่กิลเท่านั้นที่สามารถยึดธงได้นะฮะสี่กิลทั้งหมดเนี่ยจะมีโอกาสนะฮะสามารถเข้าไปตีชิงธงได้ในปราสาทนะครับมันจะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่สีนะครับถ้าผมแปลไม่ผิดนะฮะนี่คือ สี่สีทั้งหมดที่จะได้เข้าร่วมก็คือสี่เซิร์ฟเวอร์สุดท้ายนะครับที่สามารถตีแล้วยึดครองได้นะฮะจะให้เข้ามาในปราสาทนะครับผมเข้ามาตีเพื่อจะแย่งเสากันนะฮะพอเราจากพอหลังจากที่เราเข้ามาได้แล้วนะฮะเราต้องเกณฑ์คนของเรามาที่เสานะฮะมันคล้ายๆกับ war ปราสาทนะฮะ war ปราสาทธรรมดาเนี่ยนะฮะคือเกณฑ์คนมาที่เสาเพื่อจะยึดครองเสานะฮะเสานั้นๆนะฮะหลังจากเรายึดเสาสำเร็จนะฮะเราต้องปกป้องเสาของตัวเองด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้สีอื่นเข้ามาตีเสาของเรานะครับผมและอยู่ในปราสาทซาบักนะฮะมันจะมีบอสนะฮะให้ตีถ้าเราฆ่าบอสตัวนี้ได้นะฮะเราจะได้เอฟเฟกต์ buff มากมายนะครับผมอย่างเช่นนะฮะ buff เพิ่มความเสียลดความเสียหายของทักษะของ skill นะฮะที่ได้รับนะฮะเพิ่ม mana เพิ่มเลือดนะฮะและพลังเวทนะฮะความเร็วในการเคลื่อนที่นะฮะลดอัตราการ stun นะฮะต้านอ่อนแรงนะฮะแล้วก็ลด damage ลดความเสียหายทั้งหมดนะฮะลดความเสียหายคินะฮะลดความเสียหายทุบนะฮะแล้วก็ผลของการฟื้นฟูของ น้ำยา mana และ เอ็ม พี นะฮะประมาณนี้นะครับ buff ถ้าเราสามารถฆ่าบอสนี้ได้นะครับ buff buff นะไม่ใช่บ๊อบนะฮะอ่าและสุดท้ายแล้วนะครับ คนที่สามารถเอาชนะทุกคนได้และได้รับเป็นองค์จักรพรรดินะครับเขาสามารถเลือกที่จะเก็บภาษีจากเซิร์ฟต่างๆได้นะครับสมมุติว่าเซิร์ฟไหนที่มีการตลาดดีนะฮะเขาจะเก็บเซิร์ฟนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วแต่เขาจะเก็บนะฮะแล้วแต่องค์จักรพรรดิจะเรียกเก็บคือทั้งโซนเนี่ยถ้ามีสิบเซิร์ฟนะฮะจะเลือกเก็บภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากทุกเซิร์ฟก็ได้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเซิร์ฟนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเซิร์ฟนี้ก็ได้นะครับเขาสามารถเลือกเก็บได้นะฮะคือทุกเซิร์ฟไม่มีสิทธิ์หืออืออะไรทั้งนั้นเพราะว่าเขาเป็นองค์จักรพรรดินะครับและคนที่เป็นองค์จักรพรรดินะครับจะได้รับเพิ่มความเสียหายทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะลดความเสียหายทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลบหลีกหนึ่งร้อยนะฮะก็มีนายกรัฐมนตรีมีอะไรเหมือนกันกับที่ใน เซิร์ฟของเรานะฮะเป็นชื่อเหลืองนะฮะเป็นฉายาสีเหลืองนะฮะและและทีเด็ดเลยนะครับคนที่เป็นองค์จักรพรรดินะฮะจะได้รับม้ายูนิคอร์นสีดำนะฮะโอ้โหมีเกราะเหล็กมีปีกด้วยนะฮะสัตว์ใหม่ถือว่า เฟี้ยวเท่มากนะครับถือว่าเท่มากนะฮะสำหรับสัตว์ตัวนี้นะครับแล้วก็มีป้ายองค์จักรพรรดิขึ้นหัวนะฮะโอ้โหแล้วม้า ม้าเท่มากนะครับม้าดำนะฮะและของรางวัลในปราสาทจักรพรรดิปราสาทซาบักนะฮะของรางวัลก็จะมีเหมือนใน ของประจำเซิร์ฟนะครับแต่ว่าจำนวนกล่องจะเยอะขึ้นนะครับของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับโอ้ ของดีนะฮะของดีกว่าของดีกว่าในเซิร์ฟอีกนะฮะของดีกว่าเยอะเลยนะฮะจักรพรรดิสามารถให้ยศต่างๆกับผู้ที่เขาอยากจะให้ได้นะครับผมในแต่ละเซิร์ฟนะในแต่ละเซิร์ฟนะฮะถ้าอยากจะให้ยศใครก็ได้นะฮะมันก็จะมียศเหมือนกันกับการปกครองแบบพระราชาทั่วไปในเซิร์ฟของเรานะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณคลิปดีๆจาก วีเมท นะฮะทำให้เรารอเล่นแล้วก็รอติดตามต่อไปนะฮะรู้ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ นะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับจะได้แก้ไขให้นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ